โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วกับช่อง FI2 Channel นะครับผม ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับการลงคลิป เกม eFootballpes 2024 นะครับ ก็กลับมาครั้งนี้ก็จะเป็นการรีวิวนักเตะ คนแรกและ EP แรกใน PES 2024 นี้นะครับผมก่อนจะไปชม ว่าจะเป็นใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกด กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมนี่ละเราก็จะมารีวิวนะครับ กองกลางครับถือว่ามาแรงที่สุดแล้วนะฮะ ก็จะเป็นนี่ผม J. Bellingham นะครับ เขาได้ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับมาอยู่ที่ราชันชุดขาวนะเรอัลมาดริดนะครับผม เรามาดูค่าพลังกันก่อนเลยนะครับผมสูง 186 นะฮะอายุ 20 ปีนะครับ โอ้โหสไตล์เป็น box to box นะครับผม มาดูค่าพลังนะฮะ overall นะครับอยู่ที่ 99 นะครับผมว่าเต็มนะฮะ เกมรุกนะผมจะน้อยหน่อยนะฮะถือว่าอยู่ไม่ได้มากเกินไปนะครับอยู่ที่ 69 นะครับผม ball control นะครับ 90 นะครับ dribbling นะฮะ 86 นะครับ tight possession 89 นะครับ lob pass นะครับ 89 นะครับ lofted pass 87 นะครับ finishing นะครับผมก็ 74 นะครับผม ส่วนความดุดันนะครับก็จะอยู่ที่ 84 นะครับโหถือว่า ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม speed นะฮะอยู่ที่ 89 นะครับ speed ต้นอยู่ที่ 75 นะครับ ค่าพลังการเตะแรงผมอยู่ที่ 87 นะครับผม jumping นะครับหรือว่าเป็นการกระโดดนะฮะอยู่ที่ 73 นะครับร่างกายนะครับความแข็งแกร่งนะครับผมอยู่ 82 นะครับ balance นะครับ 83 นะครับส่วน stamina อยู่ที่ 94 สามารถเล่นได้ทั้งจบ 90 นาทีเลยนะครับ skill นะครับผมเจ้าที่มานะครับก็มี ฟิป ฟับ <laughs> นะครับแล้วก็ มี first time shot นะครับยิงจังหวะแรกนะครับผม one touch pass นะครับ ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ double touch นั่นเองนะครับ skill ถือว่า skill นี้ หายากมากนะฮะสำหรับนักเตะกองกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับนี่คือเป็นที่ผมได้อัพเพิ่มมาก็คือ super sub นะครับลาโบน่านะครับ gamesmanship นะครับผม นี่ผมนี่คือค่าพลังและข้อมูลของจูดเบลลิงแฮมในร่างของเลอัลมาดริดนะครับ ตัน 99 นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าครับผม มาครับเราก็อยู่กับในเกมแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวจูดเบลลิงแฮมนะครับกองกลางตัวรุก ของเรานั่นเองนะครับวันนี้ก็ มาครับ เริ่มเคลียร์จากเอ็มบัปเป้ครับมาที่ มูเซล่าครับมูเซล่าคือนักเตะจูดเบลลิงแฮมฮะซานโชมาแล้วเอ็มบัปเป้ตรงนี้เอ็มบัปเป้เลือกกับดิลิกมันไทยดิลิกเสียบอลแล้วเอ็มบัปเป้ยิงผ่านมือกูตัวแล้วเรียบร้อยครับ1-0ครับผมจากคิริยาเอ็มบัปเป้ครับดูครับผมความแข็งแกร่งและความเร็วของเอ็มบัปเป้ฮะเรียบร้อยเลยครับ1-0นะ มาครับนำครับนาทีที่3ครับผมถือว่าเปิดเกมมาไวมากๆเลยนะครับ แล้วตรงนี้ จะแทงให้กับมูเซล่าแต่ไม่ถึงครับ จูดเบลลิงแฮม แกนไรครับ เอ็มบัปเป้แล้วจูดเบลลิงแฮมเห็นแล้วแทงให้กับ ซอนเฮอร์มินซอนเฮอร์มินเห็นแล้วจูดเบลลิงแฮมยิงด้วยซ้าย ยิงซ้ายนี่ครับผมเกือบเป็นประตูครับผม มาครับเริ่มทักทายหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ เรอัลมาดริดนะครับ เปิดมา แล้วติดจูดเบลลิงแฮมไหม ได้อยู่ที่เปเปเรล่า มาที่มูเซล่าครับมูเซล่าหลบหนึ่งแล้วมาเอ็มบัปเป้ก็ติดกุนเด้ เห็นกูดิตครับมาที่จอร์ดอนซานโชมีความเร็วนะวิ่งหนีครับวันนี้ครับผมกระชากหลบ1หลบ2หลบเจ้ากันเซโลแล้วเปิดลูกนี้มงได้ครับ อาโนมาที่มูเซล่าแล้วมูเซล่าจะ แทงช้าไป มาที่ซาโอมาเน่เห็นชิริยาเอเป้ตรงนี้โอ้โหครับมัวมาแล้วหนึ่งแล้วต่อกลับมาแล้วลูกนี้ยิงด้วยติดเซฟฮะ มาเลยครับ จูเบลแฮม มาที่ซานโชครับซานโชเห็นมาที่กุลิต มาที่จอร์นซานโชแล้วคอยความเร็วลูกนี้ฮะแล้วต่อกลับมาแล้วเอ็มบัปเป้ยิงด้วยซ้ายไม่ได้ครับ แล้วเปิดมายับกุนเด้หมุนได้ไหม แต่ยังได้ที่อาโน นี่แค่ไรครับมาที่กุลิตครับ แล้วมาที่จูเบลแฮมหลบหลบหลบแล้วลอง ไม่ผ่านนะครับมาที่อาโนแล้วมูเซล่าแล้วแทงให้เอเป้ให้กับมาเน่หันหน้าบนครับมาต่อคือลูกนี้แล้ว จังหวะจะยิงครับผมและเกมสวนทันทีครับของมาดริด แล้วลูกนี้ครับซอนเฮงมินหลบมาลูกนี้แล้วต่อกลับมาแล้วจูดเบลแฮมยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับ1เป็น2-0ครับผมจาก จูดเบลลิงแฮมครับ จังหวะบุกมาแล้วเป็นเขาครับผมที่สร้างเกมขึ้นมาครับแล้วส่งให้กับซอนแฮมินแล้ว ซอนใช้ความคล่องตัวในการหลบหลีก ดึงตัวคู่ต่อสู้ไปนะฮะถึง3คนเลยนะฮะแล้วต่อกลับมาไม่มีใครโล่งๆซัดด้วยขวาตรงนี้ครับผมของจูด J. Bellingham ครับ เป็น2-0ครับผมนาทีที่29นะครับ มาเน่ครับ ติด กูริตครับแหมแต่อย่างนี้ก็เสียบอลอีกแล้วครับมาที่เจ้ากาเซโลมาที่กาเดโอล่าครับ เอ็มบัปเป้ม้วนหลบมาได้แล้วนี่เจ้ากาเซโลแล้วเปิดลูกนี้ แต่ ไม่ถึงครับเอ็มบัปเป้แต่กุนเด้จับบอลได้แล้วมาที่อาโนให้กับซานโชแล้วจะดับบรรทัดหนีแต่ออกล่างหลังครับ แล้วอาโนครับอาโนใช้แรงนี้ใช้ความไวของจอห์นซานโช ลูกนี้ แต่ติดครับมาที่เจ้ากาเซโลครับ เทนอาโน เทนครับเทนเปิดมาที่โมเดซาร่า มาทางด้านซ้ายครับแล้วตัดหลบมาได้แล้วติด จูด J. Bellingham มาแล้วติดอีกครั้งผมติดคิมมิดแล้วคิมมิดส่งให้อาโนแล้วซัด นี่จะปั่นด้วยซ้ายแต่ไม่ตรงกรอบครับ เกมผ่านจาก45 นาทีของครึ่งแรกจะหมดแล้วนะครับ มันครับเวลาบาดเจ็บนะฮะตรงนี้ครับ เดินมาครับมาที่กุนเดมาที่อาโนมาที่ซานโช นี้มีความไวกระชากหนีหลบมาหนึ่งครับซานโชเห็นแล้วมาที่จูด J. Bellingham จูดหลบด้วยขวาแล้วซัดด้วยนี้ติด แล้วติด นี่ก็เคลียร์หมดเวลาไปครับผม ครึ่งแรกครับผมเรอัลมาดริดนำอยู่2-0ครับผมจากจูด J. Bellingham แล้วก็คิริยันเอ็มบัปเป้ครับ ไม่รู้ครึ่ง2จะมีประตูกันเกิดขึ้นหรือไม่ครับ ถือว่าเปิดเกมมาก็ถือว่าเป็นการรีวิวที่ดีนะครับ เราได้เห็นความแตกต่างนะครับว่ากองกลางเราสามารถวิ่งเติมเกมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุกหรือรับ นะครับผมสไตล์ของเขาก็เป็น box to box นะครับที่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับหรือว่าการต่อบอลแบบ สไตล์บาร์ซ่านะครับนั่นเอง นะครับมาที่เอ็มบัปเป้ครับดีแคนไลซ์ เบลลิงแฮมครับแล้วติดเอ็มบัปเป้จะได้ไหมแล้วซานโช จ่ายยากอีกแล้วครับมาที่ อาโนครับต่อกลับมาที่ จะให้กลับมานี่แต่ไม่ผ่านอาโนเราก็มีนะครับมาที่กุลิตแล้ว ใช้ก้อยดีดมาแล้วอะไรครับผมซานโชลูกนี้ครับซานโชเปิดดีด้วยแล้วลูกนี้มงเรียบร้อยครับโอ้โห เป็น3-0นะผมจาก คิริยานเอ็มบาเป้ครับ จังหวะนี้ครับผมไซก้อยโคตรสวยนะครับของกุลิตแล้ว ซานโชเป็นตัวหนึ่งที่มีความไวและเปิดบอลได้แม่นยำครับเข้าหัวเอ็มบัปเป้ไปเป็น3-0ฮะ เกมจะครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับอีกไม่กี่นาทีแล้วมาที่โรดิเกอร์ตัดบอลได้มาที่ดิแคนไรท์ครับ ดิแคนไรท์มาที่ เบลแฮมมีความไวแล้วโอ้โหคล่องตัวดีมากครับตรงนี้ฮะแล้วเรายิงติด และอาโนตัดบอลได้เทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับ มา ที่ มาเน่ และจะต่อคืนแต่ไม่ผ่านครับเจเบลแฮมตัดบอลได้ เบลลิงแฮมมาโอ้โหลบสวยฮะตรงนี้ นี่แคนไรท์ครับ ให้โรดิเกอร์เห็นแล้วซอนฮึงมินครับ เห็นแล้วโรเบร์ตสันแอนดูโรเบร์ตสันเปิดคอร์สมาลูกนี้แล้วซานโชมง เช็ดออก หลังไปเยอะเลยครับ จังหวะที่เติมเกมมาครับผมของแอนดูโรเบร์ตสันแล้วเปิดด้วยซ้ายโค้งๆนะแต่หม่งไม่ตรงกรอบครับผม ซานโชฮะ แล้วกูตัวเปิดมาครับกูตัวเปิดมาและมาเน่มงได้ครับ แล้วมงคืนมาที่จูเบงแฮม แล้วมานี่บานาโดซินว่าแบนาโดไม่ได้นะครับมาเน่ตัดมาได้มาเน่ แล้วอาโนยังจะแล้วเปิดมา ซานโชครับ แล้วต่อกลับมาตรงนี้ แล้วดีไซก้อยมาของกูดิตไม่ได้เลยครับ ได้ด้วยเบคเคนบาเออร์ แล้วเตะบอลออกข้าง เป็นลูกทุ่มของเรอัลมาดริดครับ ตอนนี้ครับ อ้าวเป็นของอัลนาเซอร์นะครับผมน่าจะ เตะฉลับออก ไปนะครับมาที่แบร์นาโดหลบมาหลบหนึ่งครับหลบได้แล้วแก้ตัวได้ครับแอนโดเมสัน แล้ว จูเบแฮมแล้วโหดีไซก้อยมาลูกนี้แต่ไม่ได้ครับ แล้วติดกุลิต อาโน มาที่ซานโชเห็นแล้วกุลิตแล้วใช้ความไวของจอห์นซานโชแต่ไม่เร็วพอครับ มาที่มาแทนดีลิกครับเปิดจัดมา มงได้ครับแมนโดซินวาแต่มาได้แล้วให้กับ มาร์ติเนสไม่ได้เลยครับได้อยู่ฮะ แล้วมาอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้แต่ต่อก็ไม่ได้นะครับติดกุลิตตัดบอลได้ให้กับ ดีแคนไรท์ครับดีแคนไรท์เห็นแล้วมาที่เบลแฮมหลบหนึ่งมาแล้วแทงให้กับคีลิอันเอ็มบัปเป้ต่อให้กับทอร์มินยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับผมเป็น4-0ผมประตูปิดกล่องของเกมนี้ครับ น่าจะโอกาส 100% นะฮะสำหรับการเก็บ คลีนชีทใน การรีวิวนี้ครั้งแรกของเรานะครับโอ้โห4-0ครับ จากซอนฮึมมินครับ อะไรครับมาที่ดิเกอร์ครับลูกสั้น J. Bellingham หลบหมุนหมุนมาแล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีครับผมก็จะหมดเวลา แล้วหลบหนึ่งมาได้หลบมาแล้วหลบโอ้โหหลบมาได้แล้วลองซัดด้วยขวาติดเซฟกูตัวครับ ทดเวลา4นาทีครับประมาณครึ่งหลังฮะเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไม่ได้เลยครับ เป็นลูกทุ่มของเรอัลมาดริดครับ เอ็มบัปเป้จะเป็นคนทุ่มมา อันนี้ซานโชครับซานโชซานโชซานโชยังไงครับ จะตอกเล่นแล้วก็ มาที่มานี่ครับจะได้ประตูตีไข่แตกหรือไม่ครับ แล้วจะจบเกมนี้ไปเลยครับผมด้วยสกอร์4-0นะครับผม ก็ทุกคนครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ